สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำฟีเจอร์บน บริการ FlexClip นะครับ FlexClip เนี่ยจะเป็นบริการที่ใช้ในการ ตัดต่อวิดีโอออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถผ่าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ flexclip ดอท คอม บนเบราว์เซอร์นะครับ ทั้งบนคอมพิวเตอร์แล้วก็บนมือถือนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า Auto Subtitle ครับ ปกติเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะเอาวิดีโอเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็เอาวิดีโอมาต่อกันนะครับ ต่อกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอามาอ่าตัดต่อนะครับ ก็คือสามารถที่จะ trim หรือว่าตัดหัวท้ายนะครับ แล้วก็ split เนี่ยก็คืออ่าเป็นการหั่นนะครับ หั่นคลิปนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยเราจะหั่นคลิปอย่างนี้นะครับนะอันนี้คือการ split นะครับ แล้วก็ trim เนี่ย trim ก็คือเป็นการอ่า เอายืดหดประมาณนี้นะครับ ก็คือ หัวท้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการ duplicate ก็ delete นะครับ ซึ่งอันนี้ครับปกติเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเราเป็นการ add media เข้ามานะครับ แล้วก็เปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการเข้ามานะครับ นี่ใส่ หัวชื่อหัวข้อนะครับ หัวข้อของคลิปได้นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ได้นะครับ อันนี้เราเป็นเป็นรูปนะครับเอามาใส่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ add เป็น layer ได้นะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็น โลโก้เรานะครับ อันนี้เป็นแบบว่าเขียนว่าสายไหมนะครับ อันนี้มาทำสายไหมก็เถอะ ซึ่ง ฟอนต์เนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ อันนี้ฟอนต์ในตัวของมันก็จะไม่ได้สวยงามมากนักนะครับ แต่ว่า ก็พอใช้งานได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะทำวิดีโอนะครับ คือการเอาวิดีโอมาต่อกันนะครับ แล้วก็ตัดต่อแบบเล็กๆน้อยๆคือไม่ใช่แบบคัดชนแบบทีๆอย่างนั้น แต่ว่าจะเป็นการเอา วิดีโอมาต่อกัน แล้วก็หั่นนิดหั่นหน่อยนะครับ เพื่อให้เอามาประกอบร่างอย่างเช่นเราทำวิดีโอแบบ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็ทำให้เราแบบสามารถที่จะ ทำวิดีโอง่ายๆนะครับ ถ้าใครใครใช้ Canva อยู่แล้วเนี่ย หรือว่าใช้พวก PowerPoint เป็นอยู่แล้วเนี่ย ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้กดเข้าไปปุ๊บนะครับอ่ะวันนี้นะครับที่เรามาแนะนำกันก็คืออ่านอกจากตัวนี้ครับจะเป็นอ่าโปรแกรมที่ตัดต่อวิดีโอนะครับ มันสามารถที่จะ record หน้าจอวิดีโอได้ด้วย แล้วก็ดึงรูปจาก Google Drive จาก Cloud ต่างๆ มาใช้ได้รวมถึงมือถือเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ อ่า add นะครับเป็นวิดีโอนะครับ รูปภาพแล้วก็ audio เข้ามาได้ แล้วก็มีการเก็บไว้บนคลาวด์นะครับ ตัวมันจะมีคลาวด์ อ่าซึ่งจะมีหลากหลายอ่า plan นะครับ เราใช้ plan เป็น business plan เนี่ย มันก็สามารถที่จะ export ได้ อ่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ ซึ่งจะมีอ่าหลายแพ็กเกจนะครับที่ให้เราใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่เก้าต่อสิบหกเห็นไหมฮะอ่ะสี่ต่อห้า แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ อันนี้เราเป็น สิบหกต่อเก้า อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราอยากจะพูดถึงฟีเจอร์นี้ก็คือ Auto Subtitle ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเมื่อกี้เรากดตรงนี้นะครับ คือ Auto เอ ไอ Subtitle เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำให้มันมี Subtitle เองได้นะครับอ้าวลองเพดูนะครับ Subtitle ขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวลองข้ามไปตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ นี่ อันนี้ครับหกสิบบาทนะ เห็นไหมครับ ตรงนะครับ ถือว่าแม่นยำนะครับ
บาทนะ
ก็อันนี้ เนี่ยหลายอย่างครับ อ่ะแบบนี้ครับ เราเราก็สามารถที่จะเอาเสียงนะครับที่เราใช้อ่า
อ๋อมีหลายอย่างเหรอ
อยู่ในวิดีโอเนี่ยมาทำซับไตเติลได้
เนี่ย
อะไรเยอะอยู่เนี่ย
ลายเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะเนี่ย
เออ
มันก็คือถือว่าโอเคแหละ
อ่ะเร็วๆเร็ว
เอาเร็วๆเลย
ครับฟอนต์มันอาจจะไม่ได้ สวย อะไรมากครับนี่อ่ะหกสิบบาทนี่
หกสิบบาท อ่า
นี่ครับ นี่ แต่ว่าบางอันมันอาจจะไม่
อ้าว
โทเค็น
ได้แบบว่าแม่นยำอะไรมาก
นี่ปะ
อ้าว นี่เอา
ใส่ไปแล้วนี่
อ่ะ ไหนไหนอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เครื่องไม่ทอนหกสิบบาท
เราเราก็อ่ะเราก็ให้ดูเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็ที่เราใส่เห็นไหมฮะ อันเนี้ยมันจะมาจาก อ่าจาก auto subtitle นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าแบบเออมันมันมัน work อะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยไอไอตัวเนี้ย พอซับไตเติลอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องเอาตัวไอเนี้ยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็อ่ากดไทม์ไลน์นะครับ ก็เอา สายไหมเนี่ยมาไว้แค่นี้พอนะครับอ่ะเราจะดูไทม์ไลน์ได้ว่าเออมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ นี่ครับ ปุ๊บนี่แล้วก็ นี่ฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมฮะอันเนี้ยคือเป็นการทำ Auto Subtitle เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับของ FlexClip ข้อดีคือ FlexClip เนี่ยเป็นบริการที่ใช้บนเว็บไซต์นะครับ คือมันจะไม่ต้องมาอัปเดตเหมือนกับแอปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปอัปเดตเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับอ่ะตอนนี้นะครับด้านข้างก็จะมีเป็น template นะครับนี่เป็น template แล้วก็ media ที่เราใส่เข้ามานะครับอ่า text นะครับอ่าจะใส่เป็นหัวข้อต่างๆนะครับ แล้วก็ subtitle เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับนี่ auto subtitle หรือจะ add new ก็ได้นะเราจะ add new subtitle ก็ได้เนี่ยคือจะใส่เองก็ได้นะครับ อันนี้ใส่เองก็ได้แล้วใส่อันนี้ช่วงเวลานะครับ อ่าลบไปถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าจะใช้ auto เอ ไอ subtitle ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้สไตล์นะครับสไตล์รูปแบบต่างๆนะครับอ่าแล้วก็อ่านี่วิดีโอครับ photo นะครับ audio อันนี้คือเหมือนกับมันเป็นบริการ cloud ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะอ่าเอาพวกเสียงอะไรใส่ต่างๆ ได้ นี่ใส่พวกโซเชียลอะไรต่างๆได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้เราจะใส่แบบ กดไลค์อย่างเงี้ยอ่าเราก็ใส่ได้เห็นไหมฮะเนี่ยใส่กดไลค์ได้เลยนี่ เล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็อ่ามาดูตรงนี้ ไทม์ไลน์นะฮะอ่าเรามีกดไลค์ใช่ไหมครับเรากดไลค์อยู่ตรงไหน เราจะกดไลค์แค่ เอ่อตรงนี้พอนะครับ นี่อ่ะก็ได้นะครับ เราเอาเอาแค่แบบ ท้ายคลิปอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า overlay นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อ่า ทำพวก อ่ามี อ่าเขาเรียกว่าเหมือนตัวที่ซ้อนขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น background ครับ แล้วก็ branding นะครับ เราก็สามารถที่จะเซตต่างๆได้เองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีแผนของ business ให้ใช้งานได้ มีหลายแผนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าอันนี้มาสาธิตให้ดูเรื่องของ Auto เอ ไอ Subtitle ครับ ที่เราสามารถทำ Subtitle ได้เองนะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เราสามารถทำ Subtitle อยากจะลบ อยากจะบวก ได้หมดเลย นะครับ สะดวกมากๆ แล้วก็ เอ ไอ ก็ถือว่าเก่ง นะครับ โอเค ก็มาแนะนำสำหรับฟีเจอร์ใหม่ Auto Subtitle ของ FlexClip ครับ